ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน map ERLC นะครับ หรือ Emergency Response ผมก็ไม่รู้ชื่อแบบเต็มมันมาอ่านยาก วันนี้เราจะมาสวมบทบาทเป็น ตำรวจนะครับ อ้าว ตำรวจเต็ม งั้นเป็น Sheriff แทนนะครับ วันนี้เราจะมาสวมบทบาทเป็น Sheriff นะครับ ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีโหลดช้า ผมมองว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมนะ แป๊บนึงผมขอปรับให้มันได้ยินแค่เสียงของผมมัน อ่ะ ปรับแล้ว อ่ะ ผมปรับแล้ว ซึ่งแบบERLC มันมีอัปเดตมานะ ตอนนี้ผมไม่รู้อัปเดตอะไร นี่ทุกคน รถผมเยอะเปล่า ไอ้ยศผมไม่ถึงนะ แต่ว่ามีได้ไง อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ผมเติมไง มันเติมได้ ไม่ใช่ผมเติม เอาให้ของเพื่อน เอาให้เพื่อนเติมให้นะ โอ้ย ทีนี้ทุกคนน่าจะไม่ได้ยินเสียงนะ เพราะว่าผมปิดเสียงไว้ ปิดเสียงไม่ให้ทุกคนได้ยิน ทำไมรถผมมันอืดจังเลย สงสัยแหลกมั้ง วันนี้เราจะมาสวมบทบาทเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะ ไม่ใช่ตำรวจมันคือ Sheriff Sheriff นอกเครื่องแบบ ตำรวจกับ Sheriff มันมีหน้าที่ที่คล้ายกันนะ คล้ายกันมากเลย แต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ตำรวจจะอยู่ในเมืองและ Sheriff จะอยู่นอกเมือง แต่ Sheriff ก็เข้าไปในเมืองได้นะ ครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาลาดตระเวนเป็นตำรวจนะ เพราะว่าเดี๋ยวขอดูเหตุแป๊บนึงว่ามีเหตุเปล่า ขอหาแป๊บ 2ดาวรถอะไร Cybertruck โอ้โหกับ อะไรวะเนี่ย โอ้โหรถสปอร์ตอะ เอ้ย Cybertruck ผมว่า ไม่น่ายาก เดี๋ยวผมไปหามาให้อยู่ไหน นี่เกิดเหตุอะไรอะสะพานหักแล้วนะ ปิดทางสะพานแป๊บ เฮ้ยยูสะพานหักหรอ แม่ มีคนบาดเจ็บ มีรถพัง รถผมมันไปบังของเขานั่นน่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขับไปตั้งด่านกันเลยนะครับเดี๋ยวขอข้ามไปเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนมาแล้วนะ มาแล้วอ้าว รถไฟไหม้ เราก็มาตั้งด่านกันตรงนี้ถามว่ารถอยู่ไหนรถอยู่นู่น นะครับ เอาไว้ไกลๆหน่อย ได้แอบได้ แต่ชุดผมจริงๆมันก็แอบไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยโทรเรียกดับเพลิงด่วนๆเลย ผมพิมพ์ไปแล้ว เงียบสักพักหนึ่ง ติดหมายไหมนะไม่ติด โอ้ยรถไฟไหม้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ขอกำลังเสริมไปแล้วอ่ะไม่รู้จะมาไหม ถังดับเพลิงมา ฉีด ดับไฟ ตำรวจดีๆอย่างเราต้องดับไฟ โอ้ no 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 ว่าแล้วไงผมอะ ว่าแล้ว ปะโถเอ้ยตำรวจก็ไม่มีใครมาสักคนเลย หน่วยดับเพลิงมาหน่อยหน่วยดับเพลิง โอ้แม่งเอ้ยไม่น่าเลยไง วันนี้เราก็จะ โอเคเราเป็น Sheriff แล้วเราขอเปลี่ยนเป็นตำรวจบ้างนะคะตัวนี้ วันนี้เป็น ทั้ง Sheriff แล้วก็ เป็นทั้ง Sheriff แล้วก็เป็นทั้งตำรวจนะฮะ โอ้ no เจ็ดเจ็ด หน่วยดับเพลิงมีน้อยมากเลยครับทุกคน อ้าว อ้าวตำรวจเต็ม ไม่นะ อีกตัวก็ได้ รอไม่ไหวว่ะทุกคน หน้าตาผมเปลี่ยนไหมทุกคน เอาอีกรอบ เฮ้ย ใครจะมายิงอะไร มันเป็นอะไรเนี่ย มันแหลกอะไรวะ โอ้โทรศัพท์ผมมันเป็นอะไรวะเนี่ย โคตรแหลกเลยอะมันหน่วงจังเลย โอ้ย ทุกคนมันแหลกมากเลย นะครับแหลกมาก โอเคทุกคนวันนี้ อันนี้ผมก็ นี่แล้วนะทุกคนผมแบบ ไปเปลี่ยนมาใหม่แล้ว นะครับ เอาทีเซตไปแล้วกันทุกคน ผมจะเปิดไฟออกไปนะ แต่ทุกคนไม่น่าได้ยินนะ เพราะว่าผมใช้นี่อยู่ เราก็อ่านมาได้10 นาทีแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสักเหตุหนึ่งนะครับ นี่แหละนะครับ คือความวุ่นวายของการเป็นตำรวจนะทุกคน มันก็จะมีเหตุแบบนี้บ้างแหละ เหตุแบบกราดยิงอะไรบ้างแหละนะ เราก็ไปเหตุกันเลยครับ ไป วู้ แค่เราเดี๋ยว ปิดตอน เดี๋ยวเราไปปิดที่ตั้งด่านกันนะครับ ปิด คลิปที่ตั้งตอนไปตั้งด่านกันนะครับ ผมจะไปปิดคลิปที่ด่านนะครับนี่ด่านปิดเลยแล้วกัน แป๊บนึง ก็สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด like กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย